รอให้เชลลี่เข้าไปเปิด vision ไปก่อนแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่
Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech.
และ ulti เข้ามา ถวายกอบถวาย เข่าแล้วตรงนี้ยังไงมีมาไม่ไม่ไม่
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
อยู่แล้วนะ ทุกคนนะโอ้โหและตรงนี้เข้าไปต่ออีกหนึ่งจังหวะแล้วเข้าไป รับถวายกอบสับหัวนะโดนนะแล้วก็เข้าไปงัดไปเก็บไปก่อน
No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me.
หนึ่งตัวคือจะบอกว่ามีมาเป็นคน
Yeah, every friend in my family, from my girl, every fan I meet myself.
ได้ก็ได้เว้ยเนี่ยนะแล้วก็สอง ตัวนะแล้วก็ตรงนี้ยังไงเอ่ยคือดูมีมาร์ค
I'm too on till I'm too off.
โฟกัสมีมาร์คสามตัวนะคือมีมาร์คทำเอง หมดเลยนะชงเองเล่นเองหมด
Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop.
สามตัวนะจังหวะนี้แล้ว เหลือสองคนตรงนี้นะมีมาร์คแล้วก็ เก็บไปอีกหนึ่งตัวตรง
Whole life never what I knew nothing to make new space for my new drops.
นี้ไม่อยู่แล้วนะ ทุกคนนะโอ้โหและ ตรงนี้เข้าไปต่ออีกหนึ่งจังหวะแล้วเข้าไปรับถวายกอบสับหัว
Like who's lost?
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม
Like who's lost?
ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น พี พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์เจ็ดหมื่นขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะกลับมาอีกครั้งนะกับตำนานของ Memarkz นะชายที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น mage อันดับหนึ่งของโลกในอดีตนะก็แน่นอนแหละว่าคนที่เคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น mage เบอร์หนึ่งของโลกอ่ะมันมีตำนานเยอะอยู่แล้วนะและก็นี่เป็นหนึ่งตำนานที่เราเคยสัญญาไว้ว่าจะเอามาให้ดูนั่นก็คือตำนาน Raz ของ Memarkz นั่นเอง คือใครที่ดูการแข่งขัน ROV มานานจะรู้แล้วนะว่าเขานี่แหละนะคือที่สุดของ Raz เบอร์หนึ่งของโลกเลยในสมัยอ่าปี สองพันสิบแปด นะก็สำหรับในเกมนี้นะคือเป็นตำนานจริงๆ เพราะว่าเป็นหนึ่งแหละนะเป็น perfect score ของเขาก็คือเขาไม่ตายสักตัว และก็สองนะเพียงแค่ในนาทีที่ สอง มีช็อตหนึ่งที่เราจะพูดได้ว่าเป็นช็อตเก็บห้าของ Memarkz ก็ได้นะแต่คือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามชมนะเราจะไม่ spoil นะ แต่ย้ำเลยว่าไฮไลท์มันอยู่ในนาทีที่สองนะทุกคนนะในเกมนี้ที่แบบ Memarkz โชว์จนแบบตอนนั้นคือแบบเรากรี๊ดกร๊าดมาล้วงโปงเปงมากนะเป็นไอดอลที่ทำให้เราหยิบ Raz มาเล่นโอ้โหนะเป็นร้อนในเจ็บปากมากตัวนี้พูดเยอะไม่ค่อยได้เสียงอาจจะแบบไอ้นี่อุ้งอุ้งยิ่งๆหน่อยนะทุกคนนะคือเจ็บปากคือเป็นร้อนในทั้งตรงอ่าอ่าเขาเรียกว่าไง เป็นเพดานด้วยนะเจ็บมากเจ็บมากบอกเลย คือไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเวลาเป็นหวัดแล้วเวลาหายอ่ะมันมักจะเป็นร้อนในตามมาไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราอมสเต็ปซิลเยอะหรือเปล่าเพราะอมสเต็ปซิลไปประมาณสี่แผงอันนี้พูดจริงๆเลยคือไม่อมไม่ได้คือเจ็บคอมากเวลาอื่นน้ำลายเวลาอะไรใครที่เคยเป็นหวัดได้รู้นะอืมนะคือไม่ต้องกลัวเขาตายนะอย่างที่ไป spoil ไปตอนต้นแหละนะ perfect score ในเกมนี้ไม่ตายสักตัวบอกเลยนะเป็น clean เป็น clean kill เลยก็คือมีแต่ฆ่าอย่างเดียวนะแล้วก็ไม่ตายสักตัวเลยสำหรับ Memarkz ในเกมนี้ฆ่าไปเยอะด้วยนะฆ่าไปเกือบสิบตัว อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นเกมตำนานของเขานี่คือในโปรลีกซีซั่นสองเหมือนกันเจอกันระหว่าง ไอ ที City Bacon กับ Alpha Red อ่าใช่แล้วทุกคนนะทีม Alpha Red ก็คือ jungle เป็น First One เผื่อหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยใช่ First One เดียวกันที่อยู่กับบุรีรัมย์ตอนนี้เปล่าใช่นะใช่คนเดียวกันหยิบเทลเอนัสมา jungle ด้วยนะและ carry มาเจอกับมวยไทยของ Memarkz นะมาดูว่าเนี่ยนะอีกหน่อยนี่แหละนะอีกประมาณยี่สิบวิมันจะเกิดช็อตที่เรียกได้ว่า Memarkz เก็บห้าก็ว่าได้ และเป็นช็อตที่เขาโชว์แบบสุดยอดมาก skill ลง skill shot ที่แบบเป๊ะมากนะมาแล้วจังหวะนี้ออกกันหน้ามังกรแล้วสังเกต Memarkz แค่นาทีที่สามเอ้ยแค่แบบเวลสามอ่ะแล้วทำไมถึงเรียกว่าเป็นช็อตเก็บห้าเขารอดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช็อตนี้นี่นะกำลังอุ่นอัวกันตรงนี้นะแล้ว Memarkz ต่อยไปหนึ่งดอกนะโดนนะแล้วก็เข้าไปงัดไปเจ็บไปก่อนหนึ่งตัว คือจะบอกว่า Memarkz เป็นคนได้ก็ได้เลยเนี่ยนะแล้วก็สองตัวนะ แล้วก็ตรงนี้ยังไงเอ่ยคือดู Memarkz โฟกัส Memarkz ดูสามตัวนะคือ Memarkz ทำเองหมดเลยนะชงเองเล่นเองหมดสามตัวนะจังหวะนี้แล้วเหลือสองคนตรงนี้นะ Memarkz แล้วก็เก็บไปอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะ เนี่ยจะเรียกว่าเป็น Memarkz เป็นคนชงก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะก็เป็นของ Memarkz อีกเห็นปะคือห้าตัวคือ Memarkz ชงแบบโอ้โหปุ๊บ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 แต่คือเขาได้มาแค่สามตัวแต่เราสามารถพูดว่าเป็นช็อตเก็บห้าของ Memarkz ได้เลยนะเว้ยนะในนาทีที่สองเขาเป็นคนแบบเล่นแบบเยอะมากนะแต่คือโดนอาร์ดับเบิลเซนเอ็กลัดไปหนึ่งตัวกับเป็นเชอรี่ลัดไปหนึ่งตัวแต่ถ้าย้อนดูจริงๆคือแม่ง Memarkz ทำแบบโคตรเยอะในช็อตเมื่อกี้ทั้งห้าตัวโดน Memarkz ต่อโดน Memarkz คือแบบ skill shot แม่นมากนะชกต่อยงัดอะไรนี่ไม่มีวืดบอกเลยโดนหมดคือสุดจัดจริงๆอืมเจ็บปากว่ะ <laughs> คือเจ็บปากมากแต่เขาอยากแบบ reaction อยากแบบแสดงความรู้สึกว่าแบบมันสุดยอดมากโอ้และเชอรี่ what the fuck เข้าไปทำไมพี่เช โอ้ลึกมากเมื่อกี้นี่เราเห็นแบบเขาเรียกว่ายิบเน็ต execute นะอย่าเอาไปเล่นตามนะอย่างที่บอกเลยว่า คลิปพวกนี้มันเป็นตำนานไปแล้วมันเอาไปเล่นตามไม่ได้หรอกนะ แต่ตรงนี้ไงเอ่ยบูบับโดนหรือเปล่า โอ้แล้วมอสคือถึกมากนะโอ้และจับเค เอส เอ ไปเลยแตกนะ เค เอส เอ
อย่างไวและมอสรอด
ไม่ได้ใช้ ulti ด้วยนะหรือว่าใช้แต่มันไม่ติดก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
แต่ว่ารอดไปได้ เค เอส เอ เล่นตอนที่โดนจับอยู่ไม่สามารถกด
เอ็นสแนร์จับเข้าไป
ครับเดินแวะมากดดันนิดหน่อยครับผม
แล้วดู เกมนี้เขาโชว์เยอะกว่านี้นะรอดูรอรับชมเลยหลายคนว่าเฮ้ยแค่นี้เหรอวะนี่เหรอวะตำนานลัดอ่ะรอดูรอดูให้จบเกมก่อนนะ อย่างที่บอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่าไงเป็น clean ด้วยเกมนี้ก็คือไม่แตกสักตัว อ่าแล้วตรงนี้อ่ารีมิกจับมาอืมคือหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงรีบกดอ่ารีบกดอ่า ulti นะคือเขาไม่ได้รีบกดหรอกแต่คือเขากะว่าจะกดตอนที่เขาจะโดนล็อกให้แบบมัน cancel แต่คือมันกะระยะพลาดไปหน่อยนะโดนล็อกแล้วแบบมือมันก็เลยแล่นไปโดน ulti มันก็เลยกดเลยเพราะตามจริงเวลาโดนล็อกแรกๆอ่ะอุ้ยแล้วตรงนี้อืมโดนหอกด้วยนะสำหรับเฟิร์สวันคือเวลาโดนล็อกแรกๆถ้าเลือดเรายังเต็มเราไม่จำเป็นต้องกด ulti ก็ได้นะรอแบบให้มันใกล้หมดค่อยกดก็ได้ อ่าแล้วตรงนี้ flicker เข้ามาไม่โดนใครนะเกมนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ นาทีนี่แหละ
ตรงนี้ทีมี่จะไม่มี flicker เอาละครับตอนนี้โมเมนตัมมาเป็นของทาง ไอ ที City bacon กันบ้าง
การเงินสูสีอยู่นะการเงินสูสีกันอยู่คือสมัยก่อนเขาเล่นเป็น carry ฟาร์มซะส่วนใหญ่นะพวกเทลอะไรเงี้ยวิปอะไรเงี้ยได้รับความความนิยมหมดเลยโมลงโมเลนสมัยก่อน แต่สมัยนี้จะเน้นแบบเป็น assassin เยอะมากนะคีล่าเพน นาคอสมูลาดอะไรพวกเนี้ยด้วงพวกเนี้ยนะจะได้รับความความนิยมค่อนข้างที่สูงส่วน carry ป่านี่รู้สึกว่าจะมีลินดิสกับสลิมนะที่ได้รับความนิยมสมัยนี้ไวเลตอะไรเงี้ยก็หายไปแล้ว
ดีมากครับจากอารมณ์ของเขา
มอสนี่โอ้โหยืนนาน สามพัน ปีอะบอกเลยคือสมัยก่อนอะคนที่เล่นอารามได้ของทีม bacon จะมีสองคนก็คือจะเป็นเชอรี่กับกับกับมอสนี่แหละบางทีเชอรี่ก็ไปยืนเลนเหมือนกันแล้วตรงนี้อืมต่อไปหนึ่งจังหวะ คือเขาต่อยแม่นมากอะนะ สุดจัดจริงเอ้าชมยังไม่ทันขาดคำต่อยวืดซะละมีมาบอกว่าเออเอาหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเปิดโปรล็อกเป้านะ มันก็ต้องมีวืดบ้างเป็นธรรมดา และรีมิกเล่นเป็นมาจ้าเหรอ มาจ้า offlane คือเล่นได้นะสมัยก่อนแต่ย้ำแต่ว่าคือ meta มันไอ้นี่นะ meta มันไม่เหมือนกันแล้วเวลาหลายคนเอาไปเล่นสมัยนี้บอกว่าโอ้โหนี่นะผมดูมาจาก channel ดาร์พี่รีมิกไปแล้วโอ้แล้วตรงนี้จับเลยนะแล้วเข้ามา อืมรอเพื่อนนี้ก่อนแล้ว Onslaught ไปนะสำหรับมีมาร์ค
มอสรอดด้วย
โอ้แล้วมอสไม่แตกด้วยนะเลือดแบบหลอดดำมากนะเรื่องนี้ ดับเบิลโอเซเว่นเอ็กซ์กับสลิมของเขา
อ่านะตอนนี้ครับดึงเกมให้อยู่หมัดครับตอนนี้ครับ
เอ้ยต่อยไปอีกหนึ่งจังหวะ อุ้ยแล้วปาหอกไปโดนด้วย
เกมนี้โดนไปเจ็ดต่อสี่ kill ฮะหกนาทีเท่านั้นการ
เงินออกนำไป หนึ่งพัน โกฮะไอทีซีเบคอน
อ่าการยืนนำแล้วนะแล้วตรงนี้ Shadow นะเอส
แต่แกก็ฉลาดนะ ไม่ได้
ดี นี่ย่อมาจาก Shadow สมัยก่อนก็เป็น
อย่างที่เห็นกันดีอัลฟาเรส
offlane เบอร์ต้นๆของไทยเหมือนกันสมัยก่อนนะ
ใช่ครับแล้วเจอ
มีอ่าชื่อในคัดเลือกของ
เฉยๆครับใช่ครับผมเล็กน้อย
เอ ดับเบิลยู ซี ของปี สองพันสิบแปด เหมือนกันในทีม Thailand Wild Rift แล้วดูมีมาร์กดิจะเข้าไปลึกขนาดนั้นนะไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาอะ
อุ้ย วันครับเมื่อสักครู่นี้โดน
เจอเขาโชว์เยอะแล้วก็สมัยก่อน <coughs> อุ้ยขอไป
นะ
สมัยก่อนชื่อเสียง Raz เขานี่คือสุดจัดจริงๆคือที่สุดของที่สุดอะ
สุดๆครับตอนนี้ครับ
Raz ของ Memarkz
ก็เลยฉลาดนะเลือกที่จะไม่สู้
โอ้โหดูต่อยโดนอืมแล้วตรงนี้เห็นจังหวะนิดเดียวเข้าไปดีนะกดพิงโอเวอร์ทันแล้วชกไปตรงนี้โอ้โหดูดิ
ครับผม
กะแบบ timing การเกิดใหม่ดีมากนะเกิดปั๊บคือแบบลูกไฟลอยเข้าตัวเลยนะแตกทันทีเอาแล้วตรงนี้ เอ็น ดี มาแล้ว flicker มาตรงนี้ยังไงยกไปอีกหนึ่งจังหวะโอ้โหมีมาร์ค
โอ้โห
คุณก็เอาเก
จบแล้วว่าอัลฟาเรสฉลาดเลือกที่จะไม่สู้แต่มอสบอกว่าไม่สู้หรอก็ต้องสู้ฮะพี่แกเดินเข้าไปอ้อมหลังเข้ามายืนในป้อมดื้อๆเลยฮะ
ิน
ง่ายๆว่ามอบตัว
คือตายยอมตายเพื่อให้เกิด fight ฮะแล้ว ไอ ที ซี ที่ bacon เกมกำลังนำอยู่ตัว fight ดีกว่า
โอ้โห ห้าคิวแล้วนะมีมาร์กนะเจ็ดนาทีดูดิ
จังหวะนี้เลยฮะตอนนี้ครับผมเก็บมังกรมาครับสำหรับ
คือ สมแล้วนะที่เป็นตำนาน
อเมซอนดราก้อนเวนัส
mage อันดับหนึ่งของโลก
เกมนี้ฮะในเจ็ดนาทีเกิดปั๊บเก็บ
คือยอมรับจริงๆคนนี้
เริ่มไปมากนะจุดนี้รู้สึกว่า
สุดจัดว่ะ การจ่าย skill การนั่นการนี่คือโอ้โหแม่งสุดยอดอะทุกคนนะเราจะไม่ยอมรับเขาก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่กดไลค์กดแชร์นะแล้วรอติดตามตำนานของชายคนนี้ดีนะมีให้ดูอีกเยอะบอกเลยของมีมาร์กเนี่ย
ว่าหยาบเหมือนกันนะ
คืออย่างว่าแหละนะเคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น mage เบอร์หนึ่งของโลกนะต้องไม่ธรรมดาแน่นอนต้องแบบสร้างตำนานไว้เยอะมากแน่นอนนะเพราะแค่เกมสองเกมอ่ะมันไม่สามารถเรียกได้ว่าแบบเป็น mage เบอร์หนึ่งของโลกได้หรอกมันต้องแบบสุดจริงๆมันถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็น mage เบอร์หนึ่งของโลก
แล้วก็ช็อคที่แบบคลาสสิกเหลือเกิน โอ้โหครับและหลบไปก่อนครับตอนนี้ครับและโอ้โหตอนนี้เฟิร์สวันที่รู้สึกแบบเป็นภัยมากครับมีมาร์คที่โฟกัสรัวเลยฮะแต่ด้านบนเหมือนจะมาจับใส่ เอส ดี อีกแล้วครับแต่ว่ายังไม่ตายครับผม
โอ้เมื่อกี้ชาโดว์กดอันเกโดสวยครับตอนโดนจับพอดี damage เลยหายไปเยอะฮะ
กดถูกจังหวะครับตอนนี้และก็ต้องยอมปล่อยป้อมครับผม
ตรงนี้เกมทรงๆอยู่นะเราจะไม่พูดเจ็บปากนะยังไม่หายเจ็บปากเลย
ไปที่ด้านบนตอนนี้เป็นป้อมที่สามของ ไอ ที ซี ที่ bacon แล้ว โอ้โหและยาวเลยครับตอนนี้ครับ
อ่าแล้วตรงนี้เปิด Dark Slayer นะ
ไม่น่าใช่ปัญหาเลยครับเพราะว่า
มีมาร์คนี่โซนไว้เพื่อนอย่างเดียวเลย
ในการสู้คุมแบบทุกอย่างนะดูแรสนะไปยืนโซนคือปกติแล้วเรามักจะเห็นตัวแทงไปยืนโซนแต่แรสเป็นหนึ่งในตัว mage ที่โซนเก่งที่สุดในเกม
คือถ้าเอาลัดไปโซนนี่ฝั่งตรงข้ามไม่กล้าเข้านะเพราะว่าเขาโชว์ไว้เยอะเกินอ่ะแบบโอ้โหเหี้ยเอ้ยดูดิ skill shot แม่นขนาดนั้นดูดิดูดิจังหวะมันอ่ะดูดิดูดิโอ้พาส่ง passive คือจ่ายแบบโอ้สุดจัดแล้วตรงนี้ชกไปโดนอีกคือแบบ
โอ้โห
นั่นแทงนะเว้ยมีมาร์คเวลเท่ากันด้วยนะเวลมาหลอดดำด้วยซ้ำมาหลอดเวลสิบเอ็ดอ่ะดูดิโดนมีมาร์คแบบอืม
ของดับเบิลโอเอ็ก
ถวายศอกถวายเข่าเข้าไปนะ
ได้ยิงฟรีแบบนี้เสียป้อมแน่นอนครับผม
อ่าแล้วได้ป้อมด้านบนนะจะได้ barrack หรือเปล่า อย่างที่บอกว่าเกมนี้ประมาณสิบสี่นาทีนะยังไม่จบง่ายๆเดี๋ยวประมาณห้านาทีถึงจะจบป้อมด้านบนน่าจะไม่ได้นะเพราะว่าเชลลี่คือไปอ่าไปรับ creep ด้านล่างนะ
ระวังถ้าลึกเกิน
คืออัลฟาเลสก็ถือว่าทำได้ดีนะ
ก็เลยเลือกที่จะถอยออกมา เล่นแบบใจเย็นครับเพราะตอนนี้ตัวเองคุมโมเมนตัมของเกมอยู่ครับคุณผู้ชมครับคือทั้งสองทีมทันกันมาก
ชิ้นต่อไปน่าเป็นเดเดมนะสำหรับมีมาร์คแล้วตรงนี้มาเอา creep ด้วยนะเพราะว่าถ้าแบบไม่เอา creep ก็ไม่เกิดนะการยืนของเขาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะมีมาร์คเล่นรัด
อยู่ฝั่งไหนฝั่งนั้นได้เล่นยาวๆใช่ครับและตรง ตรงนี้ครับ หาจังหวะในการเข้าทำอยู่ครับ
โอ้ยต่อยไม่โดนสองหมัด
bacon แล้วโหแล้วคิวกราดมา
เลยเหรอ มีมาโอ้ยสามหมัดเลย what the fuck มีมาร์ค <laughs> มีมาร์คบอกอ่อยให้เขานะ ต่อยลมต่อยลมโชว์ต่อยลมโชว์นะเดี๋ยวต่อยคนเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามร้องไห้มีมาบอก
ตอนนี้ครับด้านล่างครับป้อม
แต่คือเขาพยายามสแปมนั่นแหละนะทุกคนนะคือไม่ได้แบบตั้งใจล็อกเป้าแบบพยายาม spam spam ไปโดนใครก็โดนไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า skill มัน cooldown สองวิแล้วก็มันไม่ได้เปลือง energy อะไรขนาดนั้นนะสำหรับ skill สอง
แอลแล้วก็เคออสไปแล้วไม่โดนด้วยนะครับผมโอ้โหเสีย skill ไป
แต่ถ้าต่อยโดนก็จะได้คืนเห็นไหมคือต่อยโดนมันจะได้ energy คืนด้วยนะสำหรับ skill ของ
อุ้ยแล้วหมัดลาสหนักเหลือเกิน
Raz
มันแรงเหลือเกิน
คือคุณประมาทแรสไม่ได้เด็ดขาด
ดูดิโซนไว้เลยนะ
โอ้แล้วดูฮะเอารัสมายืนโซนครับผมตรงนี้ฮะ
อันนี้คือต่อยโซนนะ
นี่แหละฮะตัวที่
เนี่ยต่อยพยายามโซนไม่ไม่ไม่ให้เขาเข้ามา คือถ้าเขาเข้ามาก็โดน แต่ถ้าเขาไม่เข้ามาเขาก็จะเสียพื้นที่
เจ็บครับผมนั่น
เขาเรียกว่าการต่อยโซนไม่ใช่ว่าแบบตั้งไม่ใช่ว่าต่อยไม่โดนนะเว้ย
โดนไป หลอดนะครับผม
แต่คือต่อยโซนไว้อะ
ไว้รีบนะกายไม่มีมาหลอกไปชั่วขณะครับต้องกลับบ้านไปรีเลือดกันก่อน
ให้แบบ creep ได้พื้นที่ได้เข้าป้อมอะไรเงี้ย เนี่ยต่อยโซนโซนไว้ คือ
รอโมลไทย
ให้ฝั่งตรงข้ามเรียกเลยว่าอ่ะถ้ามึงเข้ามามึงโดนหมัด แต่ถ้ามึงไม่เข้ามาอ่ะ
ช็อกมาและช็อกมาตรงนี้กับเชลลี่ติดอยู่ด้านในครับเปิดอันติมาในเจเรีย
กูได้พื้นที่นะ กูได้แบบพื้นที่ในการเล่นเออ แล้วตรงนี้อืมเข้าไปไหลโอ้ลามาหนึ่งจังหวะโอ้แล้วเต๋าแตกหรือเปล่าโอ้ยังไม่แตกนะโอ้เมื่อกี้มีมาร์คเข้าไปแล้วตรงนี้อืมมีมาร์คถ้าไม่ตายเมื่อกี้โดนมีมาร์คต่อยตายนะ
รอดอยู่ฮะโอ้โห กับลีมิโก้กำลังพยายามจะดัน
สำหรับเคสดี
wave อยู่
bacon คนน้อยกว่าฮะสี่ต่อห้าแต่ว่าโอกาสมันมีไม่เยอะฮะเลยต้องตีป้อมตอนนี้
อันนี้คือต่อยโซนไว้นะเนี่ยถ้าเข้ามาก็โดนแต่ถ้าไม่เข้ามาก็ได้ป้อมอะไรประมาณนี้แหละ
ตอนไหนครับแต่ว่าเขา wave เคลียร์ออกไปแล้วนะครับต้องรอ wave หน้าฮะจะกลับบ้านหรือยังไง
อ่าตรงนี้มอสกับเชอรี่ตายนะต้องถอยนะเพราะไม่มีตัวยืนเพราะว่าจริงๆมาจ้ามันไม่ได้สามารถยืนได้ขนาดนั้น แล้วก็
โอ้
อ่าซีซีมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะก็คือถ้าอยู่กับ
แล้วก็เรส
carry ใช่ไหมถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามาล้วงอ่ะ
นี่ครับ
คือกัน carry ไม่ได้นะ
ใครยับ
โอ้ยแล้วมีมาร์กตรงนั้นยังไงโอ้แล้วคือ double O seven X ใครมาจังหวะนี้สามสองต่อสามยังไงเอ่ย
เคออสไปครับไม่โดนนะ
โอ้โหเจ็บมากสำหรับเต๋า
นี่ตัวนี้ทีมนี้เขาไม่ต้องการแทงกันหรือยังไงฮะมีมาร์คแล้วก็
นี่คือต่อยเช็ครัวๆนะมีมาร์ก
ไม่เป็นครับทีมต้องการแทง
หลายหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมต่อยไม่ค่อยโดนวะคือพยายามต่อยเช็คต่อยโซนต่อยดักไว้แหละว่าเนี่ยถ้าเข้ามาตรงๆเงี้ยก็โดนนะ
คุณไม่มี ศูนย์ เจ็ด เอ็กซ์ และมี
แต่ถ้าไม่เข้ามาเขาก็พยายามเช็คดูเนี่ยเห็นไหมเช็คพุ่มดูว่ามีใครอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะ
ด้านบนมีการปะทะ
คือการเล่น Raz ใครแบบไม่เคยเล่นคือแบบไม่เข้าใจมันหรอกเพราะมันเป็นตัวที่เล่นยากมาก
ยอมเสียชีวิต
เราก็แบบไม่ค่อยได้เล่นนะแล้วตรงนี้มาเอา Abyssal Dragon เจดัสสมัยก่อนนาทีที่สิบเนี่ยมันมีไอ้นี่แล้วนะเว้ยมันมีไข่แล้วด้วย Abyssal Dragon เจดัสแต่สมัยนี้เป็นสิบห้านาทีเนาะ
ตอนนี้ฮะ
อันนี้รู้ๆกันอยู่
เป็นต้องตอบของ bacon ปิดเกมยังไงฮะ เชอรี่เกมนี้หยิบ
ปิดเกมยังไง
ตรงว่ายังไม่
<coughs> ถามมาได้มีสลิมตัว late game นะตัวยืนอีกสองตัวโอ้ฟรีๆเลยอ่ะแล้วตรงนี้ยังไงมีมาร์กจะเข้าไปลำถวายศอกถวายเข่าให้หรือเปล่า
จังหวะขึ้นบ้านนี่ช็อตที่เชอรี่ที่เล่นเลนล่างเดินเข้าไปกดเอา
โอ้แล้วตรงนี้มีมาร์กโดนหนักนะ
โอ้จังหวะนี้
โดนหนักนะจะ flicker หรือเปล่ามี flicker นะโอ้ไม่ flicker นะโอ้นิ่งจัดเลยทุกคนดูดิคือค่อนข้างที่นิ่งนะคือตอนนี้คือเกมมันตึงกันอยู่นะทุกคนนะ
แรงออกมารอด
เขาก็เลยแบบอาจจะไม่มีช็อตโชว์อะไรเยอะแยะนะช่วงนี้
อยากจะจับเกม
คือพยายามรอจังหวะเล่นอยู่อะเพราะว่าถ้าเราจะเข้าไปเล่นคนเดียวมันก็ลำบากอยู่นะ
ความรักก็
ฝั่งตรงข้ามก็ซีซีหนักทั้งมีตัวจับอย่างชาโดด้วยนะ
นะครับตรงนี้ก็โอ้
โอ้แล้ว first one โดนหนักมากนะ
ไปแผลบเดียวครับผมโอ้ย
โดนหอกอันที่สามของศูนย์เจ็ดแตกเพี้ย
น่าจะเป็น passive ของอ่าโอ้มีมาร์คโดนหนักเหมือนกันได้เป็น passive ของสลิมมาแหละที่มันยิงแล้วมันทะลุไปโดนนะ
ของทางทีม
เกมสปริต
โอ้ยแล้วมีมาร์คไม่แตกนะยังไงก็ไม่แตกนะอย่างที่บอกเลยว่าเป็น
ไปก่อนครับอยู่ส่วนมอสโดนป้อมตีครับ
เขาเรียกว่าไงเป็น clean kill นะก็คือไม่แตกสักตัวเลย
และดันตรงกลางมาด้วย ชาโดครับเจ็บมากครับตรงนี้แล้วแอ
มาเจ้าตีแล้ว
แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยโซนกันไว้อยู่นะเข้าไปกัดมันเชไอ้มอสมอสเข้าไปกัดมันโอ้โหแล้วเต่าโคตรเจ็บเลย
โรเคออสไม่โดนนะเพื่อเป็นการพยายามจะเซฟชาโดให้ปลอดภัยครับ เต๋าเจ็บมากโดน damage หนักมากครับส่วนแมชออกไปโอ้โห damage
เราจะขึ้นบ้านยังไงนาทีที่สามนะอย่างที่บอกเลยว่าจบในนาทีที่สี่งั้นแสดงว่าอีกหนึ่งนาทีจะจบแล้วตรงนี้จะขึ้นบ้านเลยหรือเปล่าเต่าเจ็บนะไม่ได้และเข้าไปจับคัสสัตว์ตรงนั้นไม่ได้ใช้ ulti ด้วยนะแลกกันไปคนละหนึ่งตัวจังหวะนี้โอ้โห
เคเอสอีกแล้วครับโดนสามแตกคู่ครับผม คู่เลยตรงนี้ฮะ
เอาเรื่อง
สวยไม่สวยฮะตายทั้งคู่ไปแต่ว่าแน่นอนฮะไม่ได้ใช้พิงกับโบเพราะโดน
เออใช่คือทีม
ใช่ครับเมื่อกี้เรียกว่า
bacon ได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าเสียตัวชุบไปแล้วตัวเลี้ยงไปนะแล้วก็ตัวเลี้ยงเขาไม่ได้ใช้
ไปแบบไม่ต้องวัดอารมณ์ครับโอ้โหแต่โดน ดอกแล้ว
ulti ด้วยนะเดี๋ยวนี้ขึ้นบ้านมาจังหวะนี้ยังไงเอาละชาโดโอ้โห ulti ไม่โดนนะเมื่อกี้เนี่ยหรือเปล่าวะโอ้และเรียบร้อยนะ
จริงๆ นี้ช็อป ตอนนี้ก็ ตอนนี้ออกไป เกินเอาคน
dominating ไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับมีมาร์กนะ โอ้โห dominating นี่น่าจะหกตัวนะ
ตายกันทีละตัวสองตัวแต่ว่าสังเกตดีๆฮะทั้งสองทีมเล่น
อ่าหกศูนย์หกนะ
แต่การเงินของไอดีตี้ bacon
ไม่แตกสักตัวเลยสำหรับมีมาร์กในเกมนี้
ทำให้อัลฟาเรสรับไม่ไหวฮะ เด็ดการพังไหมโอ้เจ็บ
และด้านตรงกลางโอ้โหยิงสดไปเลยนะให้เชอรี่ค้ำให้แล้วก็ตีสดไป
มาครับโดน
แล้วก็เหลือแค่ป้อมด้านบน
เท่านั้นนะ
โอ้โห เสียไปสองป้อมอะ
น่าจะเอา Dark Slayer แล้วก็น่าจบเลย
ชีวิตแล้วจริงฮะอัลฟาเรส แต่ไม่ว่าจะเป็น Raz ไม่ว่าจะเป็นสลิมหรือแม้กระทั่งจังหวะสวยๆเมื่อกี้ที่ทาง มอสทำเอาไว้ ก่อนที่จะตายลงไป
แล้วคือสมัยก่อนน่าจะไม่มีดูดใจอ้าวแล้วจังหวะนี้อืมฟีเข้ามาจับมาจ้านะกด ulti ไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้น่าจะแตกหรือเปล่าสำหรับมาจ้าแต่ทีมมาปิดและมีมาเข้าไปจังหวะนี้ยังไงมีมาร์ครอให้เชอรี่เข้าไปเปิด vision ได้ก่อนนะไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในพุ่มและ ulti เข้ามาถวายศอกถวายเข่าและตรงนี้ยังไงมีมาร์คแม่นไหมแม่นอยู่แล้วนะทุกคนนะโอ้และตรงนี้เข้าไปต่ออีกหนึ่งจังหวะและเข้าไปลำถวายศอกสับหัว
เปล่าตรงนี้
จระเข้ฟาดหาง
เลยครับผมที่
โอ้
เป็นเอสของไอดีซิตี้ bacon นะเมื่อสักครู่นี้เต่าครับผมปาช้าไปหน่อยเพราะว่าโดนต่อ damage ไปตั้งแต่เกิด
เฮ้ยโคตรเถื่อนดูดิโอ้โห ulti เล่นเลยนะสำหรับมีมาร์กนะเฟิร์สวันนี่หันไปถามเพื่อนเลยมึงเฮ็ดอีหยังวะมึงเฮ็ดอีหยังกันวะเฟิร์สวัน
แล้วกลายเป็นว่าสู้กันถึงแม้ว่าจะฆ่าพลิกไปได้แต่มันยังสี่ต่อสี่อยู่ดีฮะและการเงินที่นำอยู่กลายเป็น
ทำไมเมื่อกี้ไม่กันกูวะฮะมึงเห็นไหมกูแตกเลยเนี่ย
ที่ bacon
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะทุกคนนะ
ขาดลอยและจะจบเกมทันทีเลยฮะเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งไว้เจอกันเกมตัดสินฮะ
ก็ใครที่ชอบตอนไม้แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
โอ้โหเกมสามมาแล้วครับตอนนี้สุดยอดครับไปคนดูไอ
กดไลค์กดแชร์โอ้เสียงไม่มีวะโอ้ไปแล้วบ๊ายบาย